ที่ร้านอาหาร โอ้โห เจออะไร โอ้โห ช่อนยักษ์เลยอยู่หน้าร้าน สวัสดีค่ะวันนี้พาคุณปู่คุณย่าคุณป้ามาเลี้ยงข้าวกันที่ร้านอาหาร โอ้โห พบเจออะไร ไหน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  พี่ธัญญาชี้ไปทางนู้นโอ้โหปลายักษ์ <laughs> ไปดูไหมไปดูไหม ไหนปลาทางนู้นมีเหรอ โอ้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  ไหน โอ้โห นี่ปลาอะไรนะปลา ช่อนไหมเหมือนช่อนปะ
ช่อน
ช่อนยักษ์เลยอยู่หน้าร้าน
เขาเรียก
ปลาสีทองด้วย
เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาช่อนทอง
ที่เขาเอาไว้
บ้า
สิงคโปร์ป่ะ
มันเป็นสิงโตขึ้นมา
อ๋อเออคล้ายๆประเทศสิงคโปร์
เออ
ปลา อ้ำปลาปุ๊บอ้ำเลยเหรอเฮ้เอ เฮ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็วสวัสดีครับ อ๋อพี่พลสวัสดีฮ่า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 เออ สวัสดีลูกไม่ใช่บ๊ายบายนู่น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 ตัวอะไรตัวอะไรนู
สีเขียวไป่ดูที่ดูที่
น สีเขียวสีเขียว ตัวมันใหญ่อุ้ยน้องภพจะกลัวไหมเนาะน้องภพจะกลัวไหม เฮ้ย
ดู
โอ้ยมันก็เป็น เหมือนคนนะมันใช่สัตว์ป่า <laughs> แต่ตัวใหญ่
โอ้เจ้าฮัก
โอ้โหนี่เจ้าฮักนี่เอง
เจ้าฮัก
เจอแล้วเจอฮักแล้ว เป็นไงลูก อ้าวกลัวซะแล้ว กลัวซะแล้ว โอ้มันไม่มันเป็นรูปปั้น ปลาดูปลาใช่ไหมดูปลา
ชอบปลา
ชอบปลานู่นเดี๋ยวเราไปดูปลาในหม้อแล้วลูกดูด้วยลูกที่นี่ร้านอาหารนั้นนะคะ
อ๋อตรงไหน
เราก็มาเดินดูรอบๆร้านกันก่อนไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันแล้วไป โอ้โห นี่เรามาดูบรรยากาศที่ร้านกันนะคะว่าเป็น ยังไงบ้าง มีอะไรยังไงบ้าง
น้ำลงไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหเออ ปลาเห็นปลาอีกแล้วปลาอยู่ข้างล่างสีทองอะไรไหม ใช่ไหมใช่ไหม เอ
เขาทำร้านใหม่
เขาทำลานตรงนี้เอาไว้ชมวิว
อืม
นี่เออใช่เป็นรอก ส่งอาหารนี่ไงนี่ไงนี่ไง น้องๆเขามี
ส่ง
นะ
อาหารหรือว่าเออว่ะส่งอาหาร
ใช่น่าจะแบบอาหารวางไง แล้วก็ส่งเขาเรียกว่าอะไรนะรางเออลอก ราง รางนี่ติดไฟด้วยมีมอเตอร์เนี่ย เออรางส่งอาหารเพราะว่าร้านเขาจะมีอยู่ข้างล่างด้วยใช่ไหม
ใช่
นั่งแพข้างล่างเออนู่นนู่นนู่น
มีเป็นซุ้มๆหลายซุ้มเลย
เป็นซุ้มๆตรงนู้นนู่นนู่นสีสี ปลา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 ใหญ่ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ใหญ่ ปลาตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> เกาะ อาหารเขายังไม่เสร็จมั้ง เราเพิ่งสั่งปุ๊บแล้วเราก็มาเลย เอ๊ นี่ตัวอะไร ดูสิ สิง
จริง
กิเลนเหรอ
เรียนเป็นยังไง
สิง เนี่ยสิง อู้ สิงทอง เออนะกิเลนเป็นยังไงนะ ก็ไม่ฟันธง <laughs> สิงหรือกิเลน แต่เหมือนสิง เหมือนโลโก้สิงไง นี่น้องภพ
โอ้
กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัว อะไรนะ นู่นข้างหลังเห็นอะไรลูก ประตูส้วม ประตูส้วม
น้องพบมีเสือด้วยป๊าป๊าเจอเสือด้วย ป๊าป๊าเจอเสือ
ว้าว มันกำลังเดินมาเลยนะ โอ้ โหจะกัดไหมอ่ะ ประตูห้องน้ำเลยว่ะ กลัว
ไปถึงไปให้เสือกินกัน
อ้าว ไม่งั้นอ่ะ
เอาล้างมือ
เอาล้างมือ โอ้เป็นหน้าที่ ไปไหนต้องล้างมือ ดูข้างล่างสิดูทางนี้หน่อย โอ้ร้านกว้างขวางข้างล่างเป็นน้ำปลาทั้งนั้นเลยนะคะในสระเนี่ยนะคะปลาทั้งนั้นเลย แล้วก็นู่นถ้ามองเห็นรีบๆน่าจะเป็นจักรยานน้ำ เรือถีบนะสามารถปั่นได้แต่ตอนนี้เย็นแล้ว มันจะมืดอันตรายนะคะปั่นช่วงกลางวันนะก่อนที่มันจะมืดอันนี้คุณปู่คุณย่าอยู่ในนี้ นี่เตรียมกินกันแล้วพี่พลธัญญา พี่พลกินอะไรวันเนี้ย <laughs> ธัญญากินอะไรดีคะวันนี้
วันนี้เอา
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าค่ะ
โอ้อันนี้อาหารนะคะที่เราสั่งมาน่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้หมดยังครับ
ที่สั่งไปเมื่อกี้5 อย่าง ปลานึ่งกันนานหน่อย นี่อาหารนะอันนี้ปลาดุกฟู อันนี้แกงป่าปลาช่อนอันนี้ต้มยำปลากดคัง อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มแต่กินไปหน่อยหนึ่งแล้วไง อันนี้กินไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ
อันนี้ปลากระพง
มันก็เลยแหว่ง
แหว่ง
ลาบ
อันนี้ลาบอะไร
นี่ลาบอะไรนะ
ลาบ
นี่ลาบหมู
อ๋อลาบหมู
หมู
อันนี้ปลา
สมุนไพร
ทับทิม
ปลาทับทิมสมุนไพร
เอา ไอ้ที่เป็นขุยๆเนี่ยมันคือตะไคร้นะไม่ใช่อะไรอย่าเข้าใจผิด ฮะ
อ๋อแอปเปิ้ลมีหมดย่างฟ้าใน
อันนี้
นู่นน่ะแอปเปิ้ลเหรอ
กระดูกอ่อน
ไม่เชื่อดูแอปเปิ้ลให้หลานได้หน่อย
อันนี้ ส้มตำ
สี่เส้น
งำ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 กินถั่วเหรอ
อืม
ไอเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงหิมพานต์อร่อยไหม อร่อยไหมครับ งำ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 ดูหน้าตา ลองกินอ่ะ
อืม
ค่อยๆตักลูกค่อยๆตัก
อ้าว
เล่น เล่นด้วยกินด้วย
อะไรลูก ว้ายล่วงไปได้ไหม
เนี่ย ต้องใช้หลายชุด อุปกรณ์ก็เยอะ เอานี่ของป้านี่หว่า
อร่อยไหมครับน้องภพอร่อยไหมครับ น้องภพอร่อยไหมครับ
พอลาบไม่ได้เลยต้มยำต้มยำไม่ได้เนี่ยต้มยำเนี่ย เอาไปทำอะไรอ่ะ
ได้
เออว่ะ